ผู้ชายห่วยๆ ห้า ประเภทคบแล้วมีแต่เสียน้ำตา ข้อหนึ่ง พูดโกหก ผู้ชายที่พูดโกหกนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยจับได้ว่าแฟนของคุณเนี่ยเขาพูดโกหกใช่ไหมคะ คุณจะไม่ไว้ใจเขาอีกเลย เพราะผู้ชายแบบนี้นะคะ เมื่อเขาได้โกหกคุณเนี่ยครั้งแรกแล้วจะต้องมีครั้งที่สองที่สามตามมา เพราะสิ่งที่เขาเนี่ยโกหกคุณเนี่ยเขาตั้งใจจะโกหกคุณนั่นเองนะคะ เพราะผู้ชายแบบนี้เราจะหาความจริงจากเขาไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือว่าเท็จหรือว่าอะไรก็ตามผู้ชายแบบนี้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นั่นเอง เขาคบคุณเนี่ยเพื่อหวังผลประโยชน์ ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยจับได้ว่าแฟนคุณโกหกนะคะ ครูนุชขอแนะนำให้ตัดผู้ชายแบบนี้จะดีกว่านะคะ เราเสียใจก็เสียใจไม่นานหรอก ดีกว่าคุณเนี่ยเลือกผู้ชายแบบนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะเสียน้ำตาเสียใจไปตลอดชีวิตค่ะ ข้อสอง ขี้หึงหวงจริงอยู่นะคะ ที่คนเราเนี่ยรักกันก็ต้องหึงหวงกันใช่ไหมคะ แต่ผู้ชายที่ ขี้หึงตลอดเวลาอะไรก็ไม่ได้ นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ ถ่ายรูปกับเพื่อนก็หาว่าคุณโกหกนู่นนี่นั่น หวงแบบ ห่วงก้างมากๆเลย หวงแบบเลือดขึ้นหน้าอะไรแบบนี้ คุณไปไหนกับเพื่อนก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วผู้ชายแบบนี้คุณคบแล้ว คุณจะไม่มีอิสระในชีวิต เพราะเขาจะห้ามคุณทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ ห้ามคุณแต่งตัวแบบเซ็กซี่ ห้ามคุณแต่งตัวแบบบ๊อบๆแบบห้ามหมดทุกอย่าง ผู้ชายมองมาที่คุณก็หึงหวง ผู้ชายแบบนี้นะคะ เสียเวลาชีวิตนะคะ อย่าไปคบ ควรคบผู้ชายที่เขาไว้ใจคุณ หึงบ้างเล็กๆน้อยๆ พอกรุบกริบอะไรแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ข้อสาม เจ้าชู้ไม่รู้จักพอ ผู้ชายประเภทนี้นะคะ เป็นผู้ชายที่ ไม่รู้จักพอสักที ถึงแม้ว่าคุณจะสวย คุณจะเก่ง คุณจะฉลาด แต่เขาก็ยังคงไม่หยุดนะคะ เขาคงยังแบบว่าต้องการผู้หญิงคนใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ไม่มีผู้หญิงคนเดียว เขาต้องการผู้หญิงหลายคนในชีวิตนะคะ เขาไม่หยุด เขาไม่พอ เขาแบบมักมากอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณคบผู้ชายแบบนี้ คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต ควรเลือกผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว แล้วก็ซื่อสัตย์จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความสุขค่ะ ข้อสี่ ผู้ชายที่ไม่สนใจอนาคต ผู้ชายที่ไม่สนใจอนาคตเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาไม่สนใจอนาคต เขาไม่สนใจว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นยังไง เขาไม่วางแผนชีวิต เขาแบบว่าเตร่ๆไปวันๆ แล้วก็ไม่มีแผนการในชีวิตเลย ผู้ชายแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดีนั่นแหละ แต่ถ้าเขาไม่มีแผนการในชีวิตเนี่ย คุณคบกับคนแบบนี้แล้วนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนมาไหนสักที ชีวิตของคุณเนี่ยก็จะแบบว่า เอ่อ เป็นคนที่แบบ อยู่กับเขาแล้วเนี่ยคุณจะไม่พัฒนานั่นเองเพราะเขาย่ำอยู่กับที่เพราะเราอยู่กับคนแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะดังนั้นแล้วจงเลือกผู้ชายที่เขามีแผนการมีเป้าหมายมีความฝันแล้วก็พัฒนาชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีขึ้นถ้าคุณเนี่ยได้ผู้ชายแบบนี้ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสุขมากๆเลยค่ะข้อห้าผู้ชายที่กลัวคุณได้ดีแล้วก็เป็นผู้ชายที่ขี้อิจฉาผู้ชายแบบนี้ยังมีอยู่จริงนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนเนี่ยเขาก็กลัวแฟนได้ดีกว่าอย่างเช่นนะคะคุณได้รับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นใช่ไหมคะแล้วเขาแบบแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยไม่พอใจที่คุณเนี่ยแบบมีตำแหน่งใหญ่กว่าเขาเนี่ยเขาแสดงออกนอกหน้านอกตาเลยนะคะว่าเขาไม่พอใจที่คุณเนี่ยการงานเจริญก้าวหน้ากว่าเขาเขาอิจฉาคุณนั่นเองผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ผู้ชายที่ขี้อิจฉาเห็นคนอื่นได้ดีเนี่ยเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้นะคะแม้กระทั่งเนี่ยคนรักคนรักที่ดีจริงนะคะเมื่อเห็นคุณได้ดีเมื่อเห็นคุณเนี่ยดีกว่าได้การงานดีกว่าหรือว่ามีเงินเดือนมากกว่าเขาควรที่จะยินดีที่แฟนเนี่ย พัฒนางานให้เก่งขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นแล้วก็ได้เงินเดือนที่มากกว่ามีตำแหน่งที่สูงกว่าไม่ใช่แบบอิจฉาแฟนนะคะดังนั้นแล้วผู้ชายแบบนี้คบแล้วมีแต่เสียน้ำตาแน่นอนแล้วนี่ก็คือผู้ชายห้าประเภทนะคะเป็นผู้ชายห่วยๆที่สาวๆไม่ควรเลือกเอาเป็นแฟนลองเช็คดูนะคะว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่มีกี่ข้อบ้างค่ะแล้วก็คอมเมนต์มาเล่าคุณฟังบ้างค่ะ